ขนาดว่าจะบอกปีนทองอีกเด้อเอาว่าเป็นยังเอาไหม5 4 3 2เริ่มไหม เริ่มไหม เอ้ามื้อนี้พี่น้องคะค่าตัวหัวบ่ต้องสวัสดีดอกสวัสดีแทนที่3พอดี
มา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าด้วยแนท
เอา สวัสดีเนี่ย
มาเร็ว
แนทพูดสิ มื้อนี้
เริ่ม
เริ่มอีกแล้วติ ถ้าได้เริ่มเหมือนวันนี้
ไม่ได้เริ่ม
ปล่อยกันมาเลยนี่แหละรอบที่สี่
เดี๋ยวตั้งตาคนจะมาหัวอย่าง
เจ้าแม่หัวหยัง
อยากหัว
พอดีละปลาข่อยแห้งพอดีมื้อนี้
ตาอย่างพอดีเตะ
มื้อนี้นะคะพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ทุกคนนะคะมื้อนี้เฮาได้เมนูหยังค่ะมื้อนี้ ไม่ใช่แอม
อ๋อว่าท่านได้ยกมือไหวอยู่
เอา ที่ไหวดูเลย
เอามา
สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนจ้ามื้อนี้เอา มื้อนี้เฮาสิมา กินหยังน้องก้อย
มื้อนี้เมี่ยงปลาค่ะพี่น้องเมี่ยงปลานิ่นแม่นบ่ค่ะ
เมี่ยงปลานิ่น
เมี่ยงปลานิ่นตัวใหญ่ๆหรือว่า
ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เอิ้นว่าแปะซะก็ได้นะคะ มื้อนี้บ่มีเมนูเส้นนะคะมื้อนี้มีแต่ผักล้วนๆนะคะ
เฮามีผักหยังแน่นี่ผักมาเป็นสวนเลยเด้พี่น้องนี่ ผัก กาดขาว อันนี้ บ้านเฮาเอิ้นผักแพรว
ผักแพรว
หอมแท้เด้นี่ ผักแพรวแล้วก็ ไอ้ผักซี่หอมแล้วก็โหระพา เอาบักพริกหน่วยกับมีเด้อน้องก้อย แล้วก็ต้นหอมกับมี
บักพริกหวานค่ะมื้อนี้
มาพี่น้องเปิดประตูมาเลิกได้เด้อมานี่
แล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะคะพี่น้อง
มาแซ่บน้ำกันจ้ะ เอาสูตรเด็ดสูตรเด็ดนี่
อุ้ย เราต้องมาห่อสกอนประเดิมคำแรกห่อคำใหญ่ๆนี่
ข้าวปุ้น
นี่ค่ะพี่น้อง เนื้อปลา
นี่ ห่อกับข้าวปุ้นนะจ๊ะ
ตักปลาใส่นิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มคำแรกเขาว่าต้องใส่เส้น น้ำจิ้มเฮาสูตรเด็ดนะคะใส่กระเทียมโอ้ <laughs> เทขึ้นมาเลย ขอโทษด้วยจ้ะมันเหียลงถ้วยน้ำจิ้มนี่ละตักไหม
ขอโทษนะจ้ะหัวแห้งโพด
ซัมซุง ขอโทษด้วยมือสั่นจักหน่อยค่ะ ไม่เฝ้า นี่ค่ะพี่น้อง เอาเข้าใกล้ๆกล่องคำใหญ่ๆขำอะไรแนทเอาซักกันไปเดี๋ยวพี่กอยจะกินให้ดู
แนทเอาไอ้นี่ไหม
นี่นะคะพี่น้อง
เอาจีน
ผักแพรว
แอม
ห่อไหมพี่กอยห่อให้ อ่ะเยี่ยม
โอ้ยคือหอมผักแพรวแท้
หอมแห้ง เมนูกินยากตัวนี้พี่น้องเขาเอิ้น ใส่ดอกอัญชันนั่น คำใหญ่ผมค่ะ กัดตา
อุ้ย
อย่าใส่มือก่อนตัวนี้ก่อน เอาเลย เอาปลาไหม เอาไหม น้ำจิ้มนัวแห้ง พี่แอมห่อคำใหญ่ๆ
ใหญ่คักแล้ว
ไปกินคำใหญ่บ่เนี่ย ข่าเหล็ก
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
เชิบใส่ปลาเข้าไปค่ะ ตอนนี้เขาใส่ข้าวปุ้นน้ำ นี่ ใส่ขนมจีนดีดตาซะเนาะ แล้วโรยด้วยราดด้วยน้ำจิ้ม นี่ เชิบ ราดอีกแกหน่อย โรยหน้าด้วย ผักซี่เห็นไหมคะ
ปลาตัวใหญ่ๆไปตึกมื้อเช้านี่
ตึกอยู่ร้านไหนค่ะ
ไปตึกอยู่ตลาดสด ได้โตบักใหญ่ ผักแพรวจ้ะ
มันทำไง มันกินยาก
ปาดคือสิกินโปมแท้
ไม่ต้องห่อปลาด้วยนะ ห่อไหม ห่อปลาไหมไม่เอาเนื้อปลาเหรอ เอาห่อดิ ใส่น้ำปลา พี่น้องค่ะโชว์อีกก่อน โรยหนาผักซี คำใหญ่ๆไปเลย น้ำจิ้มไม่ต้องใส่เยอะแล้วนะ แม่จะได้สิกินเบิดคำหนึ่งนี่ โอ้ย อือหือ
แซ่บบ่น้ำจิ้มสูตรเด็ด
อร่อยมาก ผักเยอะมาก มีดอกอัญชันด้วย รีแล้ว <laughs> คำนี้เลย แต่เอาใส่ปากว่าเหมือน โย่ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ ยุ้มเลยจ้ะ นี่
สุดหยุมเลย
เยอะ ดีดตาซะเนาะ ก็จะใส่กระเทียมด้วยนะคะ กระเทียม นี่ แล้วเอาใกล้ๆ ทุกคนจ้ะ ฝากบ้างนะคะ เอาผักห้อยหนาค่ะ เราจะกินแบบว่า <laughs> ต้องเด็ดก้านมันออก มันเหี่ย
กะคำเดียวบ่หลมปากเลย
บ่หลมปาก มันคำใหญ่โพด เป็นหยังเรียกฮอทดอกเลยละบัดนี้ มาหน่อยๆ อเล็ก กินอะ อร่อยด้วย
ลำไยหมดแล้วเหรอ
มื้อนี้ไทยอยู่หน้ารถแห่ค่ะพี่น้อง พอฝนตกนะคะ เป็นตาแซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
เห็นพี่แอมกินก็อิ่มแล้วล่ะ
โดนๆกินเทื่อเด้อพี่น้อง
เมนูปลาอเมซอน ปลาอยู่ในป่า นะ กินของหวานไว้เถอะวะ เลยบ่ มันไปแพ็คนึงละ อุ้ย
เออหมดปลาเป็นตัวแล้ว จิ้มแซ่บนัว ฝนเหมือนมาแล้วเด้อพี่น้อง ปลานังกวายมื้อนี้
ฝนห้ำ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ้า ปิดคลิปนี้ก็กินต่อ <laughs> ปลาเหลือหลาย
ปิดคลิปนี้ก็ไปซอยต่อ
แม่น ก็ฝากติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ แอบแซ่บ channel นะคะ ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะทุกคน ลาพี่น้องโดยการซดน้ำจิ้ม <laughs> ซดน้ำจิ้ม
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ข้ามมาถ่าย ส่งถ่าย
ไป พ้อกินเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีเด้อพี่น้องเด้อ ไป
อย่าบอกเป็นทองเด้อ ลาพี่น้อง เนี่ย
ไป สวัสดีจ้า